สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของฮีโร่กีฬาโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย ก็คือคุณพเยาว์ พูนธรัตน์ ตามประวัติคุณพเยาว์เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2499 เกิดที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็เป็นฮีโร่กีฬาโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยนะครับ ก่อนที่จะมาชกมวยสากล ก็เคยชกมวยไทยมาก่อน แล้วก็ใช้ชื่อในการชกว่าเพชรพเยาว์ศิษย์ครูทัศน์แต่เป็นการชกในระดับภูธรหลังจากนั้นก็ได้เบนเข็มมาชกมวยสากลสมัครเล่น แล้วก็ได้ติดทีมชาติ จนได้แชมป์มาหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์มวยคิงคัพแชมป์โกลเด้นคัพที่เคนยาเหรียญเงินมวยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่สหรัฐ แล้วก็มาสร้างชื่อเสียงในการชกมวยสากลในกีฬาโอลิมปิกในปี 2519 จนได้เหรียญทองแดงกลับมา และก็เป็นคนแรกของเมืองไทยที่ได้เหรียญกีฬาโอลิมปิก ซึ่งก็จะเป็นการชกในรุ่นไลท์ฟลายเวทที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา ตอนนั้นคุณพเยาว์อายุเพิ่งจะ 19 ปี แล้วก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 5 ก่อนที่จะได้มาชกโอลิมปิก คุณพเยาว์เพิ่งชกมวยสากลสมัครเล่นได้เพียง 2 ปีเท่านั้นเองนะครับ ในตอนรอบชิงนะครับ คุณพเยาว์พ่ายแก่นักชกจากเกาหลีใต้ก็คือลีบยองฮุก จึงทำให้คุณพเยาว์ พูนธรัตน์ได้เหรียญทองแดงมาครอง ซึ่งเป็นเหรียญแรกของประเทศ หลังจากนั้นคุณพเยาว์ พูนธรัตน์ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการมวยสากลอาชีพ ในสังกัดของคุณสหสมภพศรีสมวงศ์คุณพเยาว์ได้ไต่เต้าขึ้นมาจนได้ชิงแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทประเภท 115 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC กับลาฟาเอล โอโรโน แชมป์เวเนซุเอลา ที่โรงแรมแกรนด์พาเลทพัทยา จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2526 คุณพเยาว์ พูนธรัตน์ก็สามารถเอาชนะคะแนนไปได้อย่างหวุดหวิด คุณพเยาว์จึงได้แชมป์โลกมาครอง ต่อมาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2527 คุณพเยาว์ก็ได้เดินทางไปชกกับจิโรวาตานาเบ้รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท WBC ซึ่งคุณพเยาว์ก็แพ้คะแนนและก็เสียแชมป์ไป ต่อมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2527 คุณพเยาว์ก็กลับไปชิงแชมป์จากจิโรวาตานาเบ้แต่ก็พ่ายแพ้น็อกในยกที่ 11 หลังจากนั้นก็มาชกกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ เมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2528 ที่เวทีลุมพินี ซึ่งคุณพเยาว์ก็แพ้คะแนนนะครับ หลังจากนั้นคุณพเยาว์ก็แขวนนวมทันที จากนั้นก็เข้ามาทำงานที่ธนาคารกรุงเทพสาขาสำนักงานใหญ่สีลม ก่อนที่จะลาออกมารับราชการตำรวจ ประจำกองโยธาธิการกรมตำรวจ โดยได้ยศสูงสุดก็คือร้อยตำรวจเอก จากนั้นในปี 2538 จึงตัดสินใจลาออกจากตำรวจเพื่อมาสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ที่บ้านเกิด แต่สอบตก แต่คุณพเยาว์ก็ไม่ยอมแพ้ลงเลือกตั้งอีกหลายครั้ง และก็ประสบความสำเร็จในปี 2544 ได้เป็นผู้แทนในเขต 3 แต่เพียง1 ปีให้หลัง คุณพเยาว์ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ หรือโรค ALS โรคที่น้อยรายจะเป็น แต่คุณพเยาว์โชคร้ายมาก อาการของคุณพเยาว์มีแต่ทรุดหนักลง ร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้ ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา อาการทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังเป็นอัมพาตพูดไม่ได้ ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลา ซึ่งในตอนนั้นคุณพเยาว์ พูนธรัตน์ก็พยายามเรียกร้องสิทธิต่างๆจากรัฐ ซึ่งในตอนที่ป่วยก็ไร้การเหลียวแลจากหน่วยงานของรัฐ ในฐานะฮีโร่ของประเทศ แต่ดูเหมือนว่าเสียงเรียกร้องของคุณพเยาว์จะดังไม่พอ จึงทำให้เรื่องราวต่างๆเงียบหายไป แต่ต่อมาก็ได้รับความช่วยเหลือในปี 2545 แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการเสียแล้ว เมื่อฮีโร่โอลิมปิกเสียชีวิตลงอย่างสงบในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2549 ที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุได้ 50 ปี